สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วบ้าง ผมเปิดจอยให้ทุกคนเข้ามานะ ใครจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะ อืม เข้ามาเลย อืม ไลฟ์สดเหรอ ไม่ แค่อยากเปิดให้ทุกคนเข้ามาจอยนะ ส่วนถ้าแมปเต็มเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟเวอร์ให้นะ อืม วันนี้เล่นแมปโมหาเว่นไหม อย่างนั้นทุกคนยังไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวไปเล่นกันไหม เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะทุกคน เออ ซีรีส์จะมาตอนวันเสาร์นะทุกคน วันเสาร์ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวลงให้ดูนะ สำหรับใครยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมลง นี่รถอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ย ผมไม่เคยขี่รถคันนี้เลยนะ โอ้ผมเคยขี่อยู่ อยู่ไหม คอนเสิร์ตก็อัปเดตแล้วนะ เออ เป็นประมาณนี้ เหมือนประตูเลย เหมือนในประตู แต่ตอนนี้มันไม่มีประตูให้แล้วนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าประตูหายไปไหน โอเค ขอสุ่มของขวัญก่อน เจอแล้วกล่องต่อไป ไอ้ตู้เนี่ยผมก็ยังงงอยู่นะ ไอ้ตู้ตรงเนี้ย เซิร์ฟเวอร์มันรับได้กี่คน ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บัตรเนี่ยมันให้เราเอาไปทำอะไร นี่ผมเป็น เดี๋ยวเราขึ้นมาปีนกันทุกคน มันเขียนชื่อว่าอะไร แล้วมันเขียนลูกศรทำไมอ่ะ อืม ใครอ่ะ ดูผมขอ ไปดูคนนี้ก่อนนะ โอ้โห นี่ลุงไปไหนเนี่ย มีแต่ลุงนะทุกคนดู ตัวเขาเสื้อผ้าลุงอ๋อเอาหายไปแล้ว ยังอธิบายคอนเทนต์ยังไม่เสร็จเลย แต่งตามเขากัน <laughs> แต่งตามเขากัน แต่งตามเขากันเลย เราจะแต่งตามเขา ชุดนี้เปล่า โอเค รุ้ง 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 มันมีปีกให้ไหม น่าจะมีนะทุกคน โอเค รุ้งพอยัง โอเค รุ้งเสร็จแล้ว ลุง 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 เปลี่ยนหน้ากากดีกว่า ขอหน้ากากออก อันนี้ อันนี้ก็ต้องลุงนะทุกคน นี่ ลุงจัดเต็ม แต่งลอกเลียนแบบเดี๋ยวนะ ไม่ได้เหมือนกันนะ แต่แค่เป็นลุงเหมือนกัน ตัวเราต้องเป็นสีสายลุงนะ ก็ จะบอกนะ ตอนที่ผมเข้ามาไลท์ทอเปีย ผมเห็นมันอัปเดตอีกแล้ว ส่วนใครที่เห็นแล้วก็ น่าจะรู้แหละ อืม นี่คือสูงได้สามวันแล้วนะ ผมก็จะตกอีกแล้ว ทุกทีเลย ทุกวันด้วย ตรงนี้ผม ผม ผมไม่เคยเข้ามานะ แต่ผมเคยเข้ามา จำไม่ได้นะ อุ้ย พื้นผิวสวยมากเลยอะ พื้นผิวข้างในสวยมาก ธนาคารหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะทุกคน ผมเห็นตู้ด้วย นี่ไง แต่เราจะเข้าตรงไหน เราต้องเอาระเบิดมาระเบิดเหรอ โอเค ลองดูนะ เผื่อจะได้ เอาระเบิดมา ระเบิด ระเบิด กดไปทั้งหมดเลย งั้นทุกคนเราก็หยิบระเบิดอันนี้ออกมา สีเขียวนี่ แล้วก็วาง แล้วก็ ตูม อุ้ย ระเบิดจริงด้วย อุ้ย อันนี้ อันนี้ อ่ะ มันเดินได้ดิ อ่ะอ่ะ จะหัด อืม ตื้มอีกครั้ง เออ นี่ เอ้ย ไอ้จึ๊บไปทาง อุ้ย มีของขวัญด้วย นี่ เอออุ้ย ได้ผู้ชาย น่ารักนะ โอเค เก็บเงิน เราได้เงินมาแล้ว โอเค เรารีบไปกันเลย รีบไปกันเลย เดี๋ยวตำรวจมา เดี๋ยวตำรวจมา ไปเร็ว ไปเร็วทุกคน อือหือ ตอนนี้รีบวิ่งนะรีบวิ่งเลยเราได้เงินมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอา ไป ฝากธนาคารนะอ่ะ เอ้ยสวยว่ะ นะ ทุกคน อย่างสวยเลย เข้าไปเล่น จะเข้าไปเล่น ถ้าไม่ใช่โจรนะเพื่อน เราระเบิดมาแล้วก็จะขึ้นรูปโจรเนี่ยมันสามารถไม่สามารถเอาออกได้ คือ มีชุดให้ด้วย ออกได้ไหมห้องนี้ไปอะไรอ่ะ อ๋อเอา โอเคก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า นะนะ ทุกคน สัญญา บูฮาเวน ตอนบ่าย อ่ะ โอเค มาดูกันจอนี้มันมีอะไร มันไม่เห็นมีอะไรเลยนะทุกคน ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อ่ะผมเสียหน้าตาเลยเนี่ย เสียหน้าตาก่อน ก่อนที่จะไปนะ ก่อนที่จะไปนะ ขอเปลี่ยนหน้าตาก่อน นะทุกคน โอ้แมสมันบังอะ เอาแมสออกได้ไหม โอเคนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าตาก่อนนะ โอเคนะทุกคนเอาเป็นหน้า นี่หน้าตาไหนดี หน้าตานี้เลยนะกันนะทุกคนนะ มันจะอ้วกนี่ หรือผมเปลี่ยนหน้าตาดีหน้าตานี้ดีไหมเออหน้าตานี้ก็ได้นะโอเค ไป แต่ผม ผมว่าหน้าตานี้มันดูแปลกๆนะเออ นี่อ่ะอุ้ยแปลกๆไม่ชอบอะ หาวหาวหาว หน้าตานี่แหละ หมดแล้วพอแล้ว หน้าตาที่ผมชอบก็คือหน้าตานี้แหละ อ่ะ โอ้ยเลิกเปลี่ยนหน้าตาได้แล้วไป จากกัน ไป ทุกคนไปนอนกันบ๊ายบาย ไปแล้ว ที่วันนี้ไปแล้ว